สวัสดีค่ะ ตาลนะคะจาก DJI สาขา Fashion Island ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะตาลจะพามาแกะกล่องสินค้าใหม่กันอีกแล้วค่ะ และสินค้าที่ตาลจะมาแกะกล่องในวันนี้นะคะ นั่นก็คือ DJI Osmo 360 ตัวนี้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยว่าในกล่องเนี่ยเขาให้อะไรมาบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะที่กล่องต่อกล้องนะคะ โอ้หน้าตา ประมาณนี้นะคะ อันนี้ด้านหน้า นี่จะเป็น DJI แล้วก็ด้านหลังก็จะมีสกรีนตรงนี้ด้วย แล้วก็มีปุ่มกดนะคะ ตัวช่องใส่แบตนะคะ ตัวช่องที่เป็น USB port ตรงนี้ แล้วก็ปุ่มเปิดปิดตรงนี้นะคะ โอ้แล้วก็มีเป็นกระเป๋านะคะ รู้สึกจะเป็นกระเป๋ามาให้ นี่น่ารักมากเลย ภายในกระเป๋าก็จะมีตัว Quick Release มาให้นะคะ แบตเตอรี่มาให้ค่ะ สาย C to C นะคะ ไม่มีอะไรละ คู่มือนะคะ แล้วก็อันนี้ น่าจะเป็นตัว cover lens นะคะ จริงด้วย เขาจะเป็นซิลิโคนนิ่มๆนะคะ แล้วก็จะมีเป็นไม้เซลฟี่นะคะ ขออนุญาตแกะเลย นี่ไม้เซลฟี่ หน้าตาเขาจะต่างออกไปจากตัว Action นะคะ ก็คือมันจะเป็นหัวสกรูแบบนี้นะคะ นี่นะคะตัวกล้องแบบไกลๆ จับถนัดมือมากเลยค่ะ ตัวเท่าฝ่ามือเอง แค่นี้เลยนะคะ แล้วก็รอบด้านนะคะ ก็จะมีในเรื่องของปุ่มเปิดปิดเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ช่องพอร์ตต่างๆนะคะ ตัวนี้ Type C ด้านนี้ก็จะเป็นช่องใส่แบตเตอรี่ที่เราเพิ่งใส่กันเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ปุ่มด้านหน้านะคะ ตัวนี้จะมีแค่2ปุ่มนะคะ คือปุ่ม Record Shutter หรือว่าตัวนี้นะคะเป็น ตัวปุ่มสวิตช์ที่เอาไว้สวิตช์กล้องหน้ากล้องหลังแบบนี้ แบบนี้ค่ะ ส่วนหน้าจอนะคะด้านในจะเป็นจอ OLED นะคะ ตัวนี้ 2 นิ้ว ทัชสกรีนได้ทุกจุดเลยนะคะที่มีไอคอน ปัดลงมาแบบนี้นะคะก็จะเป็นส่วนการ setting ค่ะ ส่วนปัดขึ้นด้านบนตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นพวก resolution ต่างๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเซ็นเซอร์กล้องนะคะ ด้านหน้า อันนี้จะเป็น CMOS 1 นิ้วนะคะ แล้วก็จะมีกล้องด้านหลังตรงนี้นะคะ เป็น CMOS 1 ต่อ 1.1 นิ้วนั่นเองค่ะสำหรับตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้นะคะ จะถูกพัฒนามาเพื่อตัว DJI 360 เลยโดยเฉพาะนะคะ ฉะนั้นจะสามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดเนี่ย 8K นะคะ ถึง 50 frame rate แล้วก็ถ่ายภาพถ่ายเนี่ยได้สูงสุดถึง
120 ล้านเลยค่ะ
ในการถ่ายที่เป็นกล้องคู่นะคะ 360 หรือว่าเวลาที่เราใช้กล้องเดี่ยว เวลาเราใช้กล้องหน้าหรือกล้องหลังเนี่ยค่ะ สามารถถ่ายวิดีโอนะคะได้สูงสุด 5K 60 frame rate แล้วก็ภาพถ่ายเนี่ยได้ 30 ล้านนั่นเองค่ะ และน้ำหนักของตัว DJI Osmo 360 ตัวนี้นะคะ จะอยู่ที่ 183 กรัมค่ะ แล้วก็แบตเตอรี่นะคะ สามารถใช้งานได้ต่อเนื่อง 100 นาทีนะคะ หากถ่ายวิดีโออยู่ที่ 8K 30 frame rate แล้วก็อยู่ได้นานสูงสุดถึง 190 นาที หากถ่ายวิดีโอนะคะอยู่ที่ 6K 24 frame rate แล้วก็ตัวเครื่องนะคะจะไม่ heat up นะคะ เวลาที่เราใช้งานเพราะว่าเขามีระบบระบายความร้อน VL Heatsink นั่นเองค่ะ แถมตัวนี้นะคะยังรองรับการชาร์จเร็วนะคะ 30 วัตต์เพียงแค่ 12 นาทีนะคะ เราก็สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้ 50% แล้วค่ะ แล้วก็ในเรื่องของการกันน้ำนะคะของเขาตัวนี้สามารถกันน้ำได้สูงสุดถึง 10 เมตรเลยค่ะ แล้วก็มาพร้อมหน่วยความจำนะคะอยู่ที่ 105 จิกเลยนะคะ ก็แทบจะไม่ต้องซื้อ SD card ใส่เพิ่มเลย หรือว่าถ้าใครอยากใส่เพิ่มนะคะ ก็สามารถใส่ได้สูงสุดถึง 512 จิกค่ะ แล้วก็สำหรับตัวกล้องตัวนี้นะคะ สามารถที่จะสั่งงานด้วยคำสั่ง gesture ได้แบบนี้ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว Quick Release นะคะ หน้าตาจะเหมือนตระกูล Action เลย แต่ว่าทางฐานเขานะคะก็จะเป็นรูสกรูแบบนี้นะคะ เพื่อติดตั้งกับตัวไม้เซลฟี่ตัวใหม่ที่เป็นหัวสกรูแบบนี้นะคะ วิธีการติดตั้งก็คือหมุนเข้าไปแบบนี้ได้เลย ตัวไม้เซลฟี่ที่แถมมาในเซตนะคะ ตัวนี้จะยาวอยู่ที่ 120 เซนค่ะ ถ้าเทียบกับตัวตระกูล Action นะคะ ตระกูล Action จะยาวอยู่ที่ 150 เซนนั่นเองค่ะ ส่วนการติดตั้งกับตัวไม้นะคะ เพียงแค่ล็อกเข้าไปแบบนี้ได้เลยค่ะ ส่วนการใช้งานกล้องนะคะ ก็สามารถกดที่ปุ่มเปิด 1 ครั้งแบบนี้ได้เลย กล้องก็จะติดขึ้นมาแบบนี้ค่ะ หน้าจอนะคะทัชสกรีนได้ทุกจุดเลยค่ะ แล้วก็ส่วนปุ่มตรงนี้นะคะ จะเป็นปุ่ม Record Shutter ค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเอาไว้สวิตช์กล้องหน้ากล้องหลังค่ะ แล้วก็ส่วนฟังก์ชันนะคะ ก็จะอยู่มุมด้านล่างตรงนี้นะคะ เปิดขึ้นมานะคะ ก็จะมีถ่ายพาโนรามาวิดีโอพาโนรามานะคะโหมดเซลฟี่นะคะ Vertex ที่เพิ่มเข้ามาใหม่แล้วก็ Hyperlapse นะคะ จะเห็นว่าเมนูด้านบนจะมี 360 แล้วก็เลนส์เดียวนะคะสำหรับการใช้งานเลนส์เดียวเนี่ยคือเวลาที่เราจะใช้กล้องหน้าหรือว่ากล้องหลังนั่นเองค่ะ ก็ใช้เป็นเลนส์เดียวแบบนี้ค่ะ แต่ว่าไม่สามารถลากซ้ายขวาแบบนี้ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นแบบ 360 นะคะแล้วเราใช้วิดีโอพาโนรามาสามารถเลื่อนดูมุมมองได้แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็สามารถ back กลับมาแบบนี้ได้ค่ะ ส่วนในเรื่องของระบบการกันสั่นนะคะ ก็สามารถปัดหน้าจอขึ้นมา แล้วก็เลือกมุมตรงนี้นะคะ ด้านขวาด้านบนนะคะ จะเป็นระบบกันสั่นเดียวกับกล้อง Action นั่นเองค่ะ เราจะมี Rock Steady ตัวนี้นะคะ ก็จะมีความกว้างที่เราสามารถปรับได้ คือจะกว้างพิเศษขนาดนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองถ่ายภาพกันนะคะ ก็เลื่อนไปที่ภาพถ่ายนะคะ แล้วก็ตัวความคมชัดหรือว่า resolution ก็จะมี 12 ล้านนะคะ 20 ล้าน 30 ล้าน แล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็จะมี standard แล้วก็ wide แล้วก็ ultra wide นะคะ สามารถเลือกอัตราส่วนได้เลย แบบนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็นี่จะเป็นการถ่ายจากตัวกล้อง DJI 360 นะคะ ตอนนี้เราใช้วิดีโอที่เป็นวิดีโอพาโนรามา 360 นั่นเองค่ะ อันนี้จะอยู่คุณภาพที่ 8K นะคะ 30 เฟรม แล้วก็สามารถเลือกมุมถ่ายแบบนี้ได้เลย เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ DJI 360 น่าใช้มากๆเลยใช่ไหมคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยากมาทดลองสินค้าหรือว่าลองมาจับตัวจริงนะคะ ก็สามารถเข้ามาได้ที่ DJI สาขา Fashion Island ค่ะ ที่สาขามีจัดจำหน่ายทั้งเซ็ต Standard Combo แล้วก็ Adventure Combo เลยค่ะ แล้วก็สำหรับคลิปหน้านะคะ ทาง DJI สาขาแฟชั่นจะมีอะไรดีๆมาฝากนะคะ ฝากติดตามทุกช่องทางของทาง DJI ค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ ตาลไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ